รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยโอเคเดี๋ยวอีกหนึ่งแสงสว่างที่วันนี้อยากจะ,ะจุดแล้วก็สร้างบรรยากาศแคมเปอร์ไปแสงตะเกียงก็เป็นตะเกียงน้ำมันตัวนี้นะฮะอไปก็ หลายเรื่องก็ต้องทบทวนกันบ่อยๆผมก็แบบเออเราก็ไม่ได้ผ่อนวิชาตะเหลือเกิด <laughs> เป่านะครับเย็นแล้วนะครับเดีวไปจุกอีกมันก็ร้อนแล้วมาเป่าอีกหายร้อนแล้วตอ,อนดึกๆมันมีฝนมาด้วยเมื่อคืนแต่ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะอะไรมาก บรรยากาศค่ำคืนนะครับแหงแคมปิ้ง EP นี้เราก็ยังอยู่กันที่เทคท m e นะครับบางพระชนบุรีศรีราชาสัปดาห์ที่แล้วก็เห็นบรรยากาศตอนกลางวันไปวันนี้เราก็อยู่กันกับ US Camp นะครับเดินทางมากับ US Camp ค่ำคืนก็เดี๋ยวเราจะจุดตะเกียงมีตะเกียงแล้วก็ มีเรื่องราวของอุปกรณ์อื่นๆที่อยากจะแนะนํากันในค่าคืนนี้เทคไทม์เนี่ยครับเขาอยู่ระหว่างตัวเหมือนภูเขานะครับหลังตัวเขาเขียวนะฮะแล้วก็แถวบางพะเนี่ยแล้วก็โลเคชั่นเขาเนี่ยเหมือนเป็นเป็นทางของลมนะครับช่วงหน้าหนาวช่วงปลายปีนะครับลมเ็าจะผ่านช่องนี้เยอะบางครั้งบางช่วงลมก็จะแรงตีแรงเลยครับ แต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นแบบพายุทาร้ายเข้าของอะไรแต่ก็ลักษณะการตีก็ลมแรงแต่ถ้าเป็นช่วงเวลาปกติช่วงฤดูกาลอื่นๆอย่างนี้ก็จะโดยช่วงความค่ำคืนเนี่ยเขาจะส่งผลให,ให้ให้บรรยากาศในแคมป์นี่ครับก็จะเย็นอากาศก,าก็จะลดลดลงนะคร <c oughs> เดี๋ยวได้ไฟแล้วตัวนี้ตัวนี้เป็นไฟ LED นะครับของแบร์โอนนะครับตัวนี้เป็นวินเทจไลท์นะครับตัวนี้จะตัวใหญ่มาหน่อยปกติเราจะใช้ตัวเล็กๆ เป็นเหมือนกระปุกอย่างเงี้ยสตัวก็เสียบ USB ได้ตัวนี้ก็เหมือนกันครับก็ก็จะชาร์จแล้วก็เสียบ USB ได้แบะโบนก็เป็นทรงวินเทจลรก็มีอยู่หลายสีครับตัวนี้ตัวใหญ่แต่ว่าถ้าตอนนี้ถ้าหาจับจองได้ผ่าน USM ก็เป็นตัวเล็กๆ3ดวงตอนนี้ก็เป็นโปรโมชั่นอยู่เหมือนกันน่ารักดีครับตัวนั้นก็รสาสะดวกก็เจอคือไปลักษณะ LD e ก็จะใช้ใช้กับเต็น ใช้ภายในเต็นท์แสงสว่างภายในนะฮะเสาวันนี้เราก็เดี๋ยวผมเอาเสาของ Morning งแคมมานะครับมอร n นิ่งแคมมาตัวนี้อเดี๋ยวปักก่อนมอร์นิ่งแคม m o มอร์นิ่งแคก็เป็นเรื่องราวของเสาที่เป็นคาลิเกเตอร์ของของงานไม้นะครับที่สวยงามเดี๋ยวแขวนตะเกียงก่อนเราจะได้มีแสงสว่างกันทั่วๆถึง โอเคเดี okay, ๋ยวอีกหนึ่งแสงสว่างที่วันนี้อยากจะ,ะจุดแล้วก็สร้างบรรยากาศแคมปกันไปแสงตะเกียกก็เป็นตะเกียกน้ํามันตัวนี้นะฮะโอเคก็ใส่ค o มเ r อย่างดีครับของโอเลกอนนะครับพูดถึงโอเลกอนก็อีกอีกอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่แคมปเรานํามาวันนี้ก็เป็นโอเลกอนของกระติกน้ํานะครับ เกน้ำที่อยู่ฝั่งโน้นนะก็ตอนนี้ US Camp ก็ทำโปรโมชั่นอยู่ตัวนี้โมเดล355นะครับนะครับเป็นโคแมนเป็นตะเกียง2วาลก็เป็นงานเก่านะครับตัวนี้เดี๋ยวลองไม่ได้จุดมาสักระยะแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าอันนี้จะเป็นไงอไงลองดูก็ก่อนอื่นก็ปล่อยล็อกคลายลมก่อนนะครับอนนี้น้ำมันตัวนี้ไม่น่าจะมีน้ำมันโอเค ก็ตัวนี้อย่างที่รู้ครับก็จะใช้น้ำมันใช้เบนซินขาวเราเติมน้ํามันก่อนแลกันครับ <Okay. S 1> เบนซินขาวก็ก็จะช่วยเรื่องกลิ่นนะครับจิตตะเกียงแล้วก็กลิ่นก็จะไม่ไม่รุนแรงนะครับได้ได้น้ามัน ก็เติมใบเกือก็กเกือบครึ่งนะครับแล้วก็ปิดเกียร์น้ำมันให้สนิทโอเคครับต่อไปก็ต่อไปก็เช็คพวกวาล์วนะครับวาล์วเปิดแล้วก็วอลุ่มน้ำมันเพราะว่าปิดอะไรสนิทหรือแล้วก็ทำการโช๊คนะครับหกถึงเจ็ดสิบครั้งโช๊กก็่วยเ,เปิดก่อนอปเปิด ปลดล็อกก็ก่อนนะครับแล้วก็ดึงก้านออกมาก็โชคไปให้มันตึงมือก็ประมาณหกเดสิครั้งนะลองดูอันนี้เหมือนเป็นการทบทวนความรู้วิชาด้วย ดึงมือแต่ละคนคงไม่เท่ากันเป๊ะนะครับก็เอาประมาณนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็ปิดตัวตัว,ต,วตัววาล์วปั๊มเขานี่ครับหรือว่าเราได้น้ํามันได้ได,ได้ได้อากาศแล้วนะครับที่อัดเข้าไปอะต่อไแล้วก็ถอดตัวตัวหมวกตะเกียงออกมานะครับตัวนี้ของเขาปุ๊บสวยงามครับก็ลักษณะเป็น ปนเทศนะครับเป็นตะเกียงโบราณก็ ก็ต้องทบทวนกันบ่อยๆผมก็แบบเออเราก็ไม่ได้่อนวิชาซะเหลือเกินเลยก็มีวิธีใส่ของเขาเคร <laughs> เออโอเคเด็กจะ,จะมีความร้อนครับก็ <laughs> แล้วแต่การอัตราการเร่งนะครับอาจจะจะอยู่กับเราได้สักกี่ชั่วโมงแต่โดยแคมปทั่วไปก็เดี๋ยวประมาณสี่ห้าทุ่มเราก็เราก็เริ่มปีเริ่มอะไรลงแล้วนะฮะ <laughs> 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 โอเคก็หาที่แขวนก็ m มอน i ิ g งแคมที่เราปักเอาไว้นะครับก็แฟนเพิ่มความสว่างสวยงามนะครับก็นี่ครับอีกหนึ่งเรื่องราวความเป็นแคมปิ้งนะครับที่เดินทางกับเราแล้วก็ให้ความสุขกับเราไปนะครับ okay. เดี๋ยวได้แสงสว่างแล้วเดี๋ยวเบรกหน้าลองมาดูว่าเราจะหาไรทานแล้วก็กินกันในค่ำคืนดี บรรยากาศเริ่มเด่นลงเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับสนับสนุนโดยมีนัดคาเฟ่นัดกันดูแลสุขภาพแสงสว่างพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยววันช่วงนี้ก็จะหาอะไร รับประทานหน่อยยังไม่ได้ทานอะไรตั้งแต่ก่อนของวันเลยครั้งนี้ก็มีโอกาสได้นําพัดลมโหลมแรงเย็นสบายมากครับของโวมมโดตัวนี้นะครับโวมมโดเนี่ยเป็นลักษณะดีไซน์เป็นแบบพัดลมวินเทจนะครับเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยสวยงามมากครับตัวนีนะ้เขาบอกว่าดีไซน์เขาเหมือนเป็นเป็นเหมือนอะไรนะเป็นเหมือนเครื่องบินนะฮะเนี่ยฮะข้างหลังเนี่ยนฮะ ลักษณะครับส่งผลให้การดูดซับลมเข้าไปแล้วก็ออกมาจากข้างหน้าได้แบบโอ้โหแบบลมเย็นสบายนะฮะนี่ก็เป็นวินเทจน่ารักดีแล้วก็กระทัดรัดน้ำหนักดีด้วยครับได้มีน้ำหนักเขาจะค่อนข้างมีน้ำหนักเวลาวางก็จะแข็งแรงจะไม่แบบปลิวไปกับลมหรือว่าแบบสั่นคลอนได้ง่ายนะคะโวมาโดนะครับตัวน,นี้มี2ส,สีนะครับ ไปดูได้ใน uscam ก็ตัวตัวนี้คือสีดำแล้วก็ถ้าอีกสีหนึ่งเขาเรียกเป็นสีซีโฟมสีเท์ควอย์เขียวเขียววันนี้อาหารชั้นดีเลยครับวันนี้เรามีอาหารญี่ปุ่นมานะครับส่วนตัวเป็นคนชอบมากครับอาหารญี่ปุ่นก็ถึงจององี้อาหารญี่ปุ่นก็นาาวันนี้มากับอุปกรณ์ระดับแสนนะครับ เป็นแสนนะครับจุดนี้จากาก U.S. Camp แต่ก็มาทานอาหารญี่ปุ่นก็ไม่ว่ากันเป็นความชอบส่วนบุคคลส่วนเรื่องการหุงอาหารวันนี้เราได้เราแก๊สปิกนิกของอิวาตานีมาตัวนี้แบบมีกล่องใส่ให้เรียบร้อยเลยครับนี่นะฮะเป็นกล่องอย่างนี้แล้วก็ข้อดีของเขาคือเหมาะมันกับกหาแก๊สง่ายแล้วก็ใช้แก๊สกระป๋องยาวบ้านเรามีทั่วไปนะครัลองดูแสงโอเคนะ เสียงเงียบสบายไม่น่ากลัวเหมือนตอนแกดทั่ไปอีวัตนิโอเคเดี๋ยวต้มน้ำดีกว่าครับแล้วก็เราก็มีเป็นญี่ปุ่นปุ๊บนะครับแต่เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วก็ผงกินมาม่าก,กันนะครับกินบะหมี่สำเร็จรูปกันครับวันนี้ก็บรรยากาศก,ก็ก็เป็นพื้นที่แห่งความสุขเล็กๆ นะครับก็สองไล่ของเทคไทม์ครับบรรยากาศเ็ามีบ้านนนก็น่ารักดีก็จำนวนสาวๆมาจัมปิ้งย่างแล้วก็ข้างหลังก็เป็นครอบครัวฝั่งซ้ายก็เป็นเอ่อเป็นคนรุ่นทํางานแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เขาคอยดูแลตลอดนะส่วนบรรยากาศแล้วก็เห็นไฟก็เริ่มจะมาเพราะว่าพอติดระบบโซล่าเซลล์ไฟตกแต่งริ้วต่างๆหน้าเต็นท์นะครับก็จะสว่างเมือม่อเมื่อ เมื่อเมื่อระบบแสงสตัดมืดขึ้นมาก็จะสว่างขึ้นก็เป็นตกแต่งเป็นก็ก็น่ารักดีแล้วก็บรรยากาศเย็นเริ่มเย็นสบายครับแต่วาง้ก็เดี๋ยวรอน้ำเดือดน้ำเดือดแล้วครับแล้วก็ใส่ใส่เส้นไปครับปเอออ่าอย่าให้เสียของครับใส่เต็มแล้วก็ มีเครื่องปรุงด้วยแรงดีครับแรงดีมากๆก็ <c oughs> งไวครับไว้แป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ทานครับโอ๊ยเพื่อความสุขที่ดีแล้วก็นี่แหละครับ เดี๋ยวรออาหารเราปุ๊บไปแล้วปิดแล้วไก่ก็จะออกเป็นย่างมาตูมนิดๆก็แล้วแต่สูตรน,นะครับก,ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งบรรยากาศนะครับของของอาหารมื้อน,นี้แล้วก็ค่ำคืนนี้ก็ไม่ได้อะไรมากมายก็แค่มาเสพบรรยากาศแล้วก็มาอิงกับธรรมชาติที่เขามีอยู่นะครับก็เวลาดูมาครับ แล้วก็พรุ่งนี้บรรยากาศตอนเช้าจะเป็นไงช่วงเช้าเช้าคงไม่มีฝนไม่มีหมอกไม่มีสิ่งเหล่านี้เข้ามาให้เราได้ชมแน่พรุ่งนี้เพราะจากาสภาพอากาศปกติลมค่อนข้างนิ่งแต่เดี๋ยวดูว่าพรุ่งนี้จะมีลมหรือเปล่าเพราะที่นี่ถ้าลมมีก็จะเห็นได้ชัดเจนต้นไม้ก็จะโยกขอนแล้วก็คืนนี้ก็แข็งแรงดีครับกับเดอะแพลี่เต็นท์นะครับตัวนี้แข็งแรงมากไม่น่ามีปัญหาอะไรไม่น่าจะต้องเป็นห่วงอะไรใช่ครับ เดี๋ยวรอหมอมาได้แล้วชอบอ่นๆครับอื่นๆแล้วจะได้ดูว่าเยอะแต่ก็รสชาติต้ยมยำนี่ชาะคําคืนนี้เราก็กินอาหารญี่ปุ่นกันครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าบรรยากาศจะเป็นไงเดี๋ยวว่ากัน เย็นแล้วนะครับเราไปจุ่มอีกมันก็ร้อนแล้วมาเป่าอีกอ่ะหายร้อนแล้วทนไม่ได้แล้วต้องมีช้อนสดหนาี๋ยวนี้เราเตรียมเองมนในนี้ฮะมันก็ไม่ต้องมีทั้งแบบ ทั้งชีสทั้งเบคอนแล้วก็ผมใส่เนื้อไปด้วยครับเนื้อวาเกิว a หไปด้วยครับแต่ก็เป็นจินตนาการทั้งหมดสุดท้ายก็เหลือแค่เส้นกับไข่แล้วก็จินตนาการว่ามีเนื้อ a อหโอ้โหกลิ่นคาวของไข่นิดนิด กระทบก็กลิ่นของต้มยำมันเป็นของน้ำของเครื่องปรุงน้ำต้มยำมันนึกถึงสมัยสมัยเรียนเลยครับอือหือ <th> นี่ผมเอาไข่แดงแบกไปด้วยนะครับ สนับสนุนโดยมีนัดคาเฟ่นัดกันดูแลสุขภาพบรรยากาศเช้าๆนะครับก็งงเงียนิดหน่อยเพราะว่านี่คืนทั้งลมแล้วก็ ตอนดึกๆมันมีฝนมาด้วยเมื่อคืนแต่ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะอะไรมากมายแล้วก็วันนี้ก็เช้าๆก็เดี๋ยวกินกาแฟดีกว่าดื่มกาแฟดีกว่านะครับกาแฟโคละมุนนะครับเรามีทั้งกาแฟข้วเข้มข้วกลางข้วอ่อนนะครับหรือไม่เป็นสารกาแฟหรือเป็นกาแฟเป็นซองดิฟอย่างเงี้ยครับนะพอฉีออกมาก็เป็น ของกาแฟที่มีการเบรนแล้วแล้วก็ใส่หนังก็คือบินดิฟสบายๆเข้มข้นเหมือนได้กาแฟสดแบบไม่ต้องเบรน,ไม,นไม่ต้องหากไม่มีเครื่องอะไรอย่างเงี้ยจ้ะหรือว่าแต่ว่าถ้าใครที่เคยดูเราหลายๆครั้งเราก็จะแนะนำเครื่องตัวลาวิด้าเนี่ยฮะลาวิด้าทีสองตัวเนี้ยฮะเป็นเครื่องออบดกาแฟทำกาแฟอัตโนมนะัตินะฮะตัวเนี้ยสะดวกมากค่ะขนาดแค่นี้ฮะหนึ่งคืบนะฮะแล้วก็ เปิดออกมาเขาจะมีถ้วยกาแฟมีตัวกองนะฮะและ้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นถ้วยหรือเป็นที่ใส่น้ําร้อนได้อีกนะครับปรับได้แล้วก็แยกส่วนึ่งนี้การทํางานก็คือมอเตอร์มอเตอร์แล้วก็ใส่กาแฟเข้าไปนะโอเคเดี๋ยวเช้านี้เราใส่กาแฟหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเบรนกาแฟโดยเครื่องเนี้ยครับก,ก,ก็สามารถปรับระดับความละเอียดหรือความหยาบของกาแฟได้ห้าระดับนะฮะ แต่ถ้าระดับที่ที่ผมน,นิยมก็คือตัวอ,อยู่ตรงกลางระดับที่สามตรงกลางนะฮะแล้วก็ใส่กาแฟแล้วก็จะบเบนไปแล้วก็เบนของเขาไปเดี๋ยวเสร็จแล้วก็เขาก็จะหยุดทํางานของเขาในส่วนของฝานะครับก็จะปรับสามารถปรับเป็นอีกแก้วหนึ่งใช้เป็นอีกแก้วหนึ่งหรือว่าเป็นถ้วยที่ใส่น้ําร้อนน้าร้อนปุ๊บเขาจะมีจุกทั้งดื่มได้แต่จุกที่สามารถดื่มจิบได้หรือก็จุกที่สามารถเทน้ําร้อนได้ ก็มาเป็นดิฟได้เราวี่ด้าทีสเนี่ยมี3สีสีเหลืองสีขาวสีดำสนใจก็เข้าไปดูในเพจได้นะครับของสวัสดีครับในเพจเราก็มีข้อมูลอยู่โอเคในระหว่างคุยแล้วก็เปิดแก๊สก็อุปกรณ์หลายๆส่วนก็บอกกล่าวกันมาบ้างแล้วในเบรก1เบรก2หรือว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเต้านี่ฮะก็กระทัครับก็ได้มาจากอีวาสนิกก็ไปดูได้ใน U.S. c a m ตัวนี้นะครับว่า น้ำก็กำลังใกล้จะเดือดพอดี๊บอ่าเนี่ยผมก็วางไว้ในนี้แกนึ่งปึ๊บวางนี้เราก็ลงไปน้ำเดือดพอดีแล้วก็ปิดแกแล้วก็เราก็อยู่กันดีอยู่กันที่เทคทม์แล้วก็อย่างที่บอกครับเทคทม์ตั้งแต่8นาฬิกาเป็นท่อนไปเนี่ยถึง10ถึง6โมงเย็น18นาฬิกาเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของเซอร์อวิสเรื่องเครื่องดื่มชากาแฟ อาหาราตามสั่งเบาๆอะไรอย่างเงี้ยนะร้านกาแฟของเทคไทม์ทีเ่เป็นสาขาหนึ่งของชาลาล่านะครับก็เปิดอยู่ก้บริการตั้งแต่8โมงพอเช้ามาเรื่องอาหารเนี่ยวันนี้เราก็ลองสั่งมาดูครับนะครับเป็นไข่กระทะน่ารักน่ารักจะเอาไว้ทานเป็นอาหารเชา้าเพราะเราไม่ได้ไม่ได้เตรียมอะไรมา ก็สั่งได้ครับเช้าๆก็จะมีไข่กระทะกระพงกาแฟเครื่องดื่มต่างๆอะไรเงี้ยก็เริ่มเซอร์วิสตั้งแต่8โมงไปแล้วล่ะครับการเดินทางครั้งนี้ครับที่ต้องขอบคุณมากๆก็คือ U.S.Camp นะครับในส่วนของพมปูพื้นเป็นนะครับตัวนี้ได้มาจาก Camping M.J.Shop จะใช้ขนาด2เมตรคูณ2เมตรหรือ3เมตรคูณลายเยอะแยะมากมายเป็นผ้าสกรลาแล้วก็มีฟอยเป็นอลูมิเนียมห่อข้างหลังก็ แข็งแรงทนทานนุ่มเท้าแล้วก็เพิ่มสีสันให้กับเต็นท์ของเราได้นะครับแล้วในส่วนอื่นๆก็ US yes c a ค p ก็ออริ o อนตัวนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่ครับ2ใบ6 0 0 0กว่าบาทจากประมาณ9,000 30ลิตรกับ50ลิตรคู่นี่ครับจะเป็นสีอะไรใหญ่กว่าได้และที่พลาดไม่ได้พลาดไม่ได,ไได้ครับโปรโมชั่นค่อนข้างแบบโค้งสุดท้ายแต่ว่าเราบอกว่าไปจากสวัสดีครับหรือ,อรแรงแฮปปี้ได้ก็คือโต๊ะ เก้าอี้ของคโตไฮตัวนี้ครับเซตนี่ครับสี่ชุดทําไมผมนั่งอยู่คนเดียวแล้วทำไมสีม่ชุดอยากให้รู้ว่าเซตนี้มันมีสี่ตัวเป็นเก้าอี้ไม้เอสนะครับเก้าอี้นี้มีสองสีนะครับสีแซนสีทะเลทรายกับสีเขียวจะเอาอย่างละสองอย่างละหนึ่งหรือทั้งเซตอะไรยังไงมิกได้หมดเลยสี่ตัวนี้ส่วนส่วนโต๊ะนะครับก็จะมีให้เลือกอีกสองสีโต้นี่ขนาดร้อยยี่สิบเลยนะครับสบายมากก็มีทั้งไม้บีดและข้อไม้เอสเหมือนกันก็แล้วเลือกได้ครับ บอติไอเซตเนี้ที่ผมพูดในเก้า e 4ตัวหนึ่งเนี่ยประมาณเด้อโอ้หมกว่าบาทฮะ่ะก็เลยลดลงมาเหลือแค่9,900บาทก็เข้าไปดูโปรโมชั่นอาจจะหน้าเพจอาจจะหมดแล้วแต่ว่าเราบอกว่าถ้ามาจากรายการเนี่ยก็ให้พิเศษกันไปจนกว่าสินค้าจะหมดนะครับนี่รับคือทั้งหมดที่เราเดินทางกันมาวันนี้เราต้องขอบคุณมากๆนะวันนี้หมดเวลาและขอบคุณที่ติดตามฝากติดตามเพจด้วยครับ สวัสดีครับนะครับแลแคมปิ้งก็เข้าไปดูได้ในเพจของเราครับ mm hmm. นี่มาโดยลายแล้วโอเคเดี๋ยวเราดื่มกาแฟดีกว่าขอบคุณที่ติดตามครับ